เฮ้ยทุกคนหวังว่าคงไม่มีใครเห็นนะ เพราะว่าแอบแวบไปอิตาลีแล้วไปซื้อขนมหวานมาค่ะ แล้วหวาก็เลยแอบมานั่งกินที่สนามเด็กเล่นค่ะ ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากที่จะมาสอนทุกคน มารู้จักกับการบอกว่าฉันอยู่ที่สนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นในภาษาอิตาเลียนเรียกว่า parco giochi นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหวาจะบอกว่าฉันอยู่ที่สนามเด็กเล่นนะคะ ภาษาอิตาเลียนแน่นอนว่าต้องใช้กริยา essere นะคะ ที่หมายถึงเป็นอยู่คือนั่นเองนะคะ กริยานี้เป็นกริยาตัวแรกที่ทุกคนต้องผ่านให้ได้นะคะ แน่นอนว่าใช้กับ io ก็คือ sono จำได้ไหมคะ ก็จะกลายเป็น sono al parco giochi นะคะ ก็คือฉันอยู่ที่สนามเด็กเล่น tu เป็นอะไรเอ่ย tu เป็น sei al parco giochi นะคะ ก็คือคุณอยู่ที่สนามเด็กเล่นประมาณนี้นะคะ ก็ไปผันเอาแล้วกันเนาะแล้วแต่บุรุษนั่นเองค่ะหวาอยู่ที่สนามเด็กเล่นเพราะว่าหวาอยากกินขนมหวานหวาก็จะบอกว่า sono al parco giochi perché voglio mangiare i dolci. Tu vuoi mangiare i dolci con me? Allora vieni dai.